เมื่อคุณถูกคนนินทาถูกคนใส่ร้ายจนรู้สึกว่าชีวิตเราพังเลยนะคะจะทำอย่างไรมีไพ่ให้เลือก3ชุดนะคะชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะคะคุณเลือกไพ่นะคะ
สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะ
อย่างไรนะ
ขึ้นเป็นไพ่7ดาบนะคะไพ่7ดาบเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะนินทาเราเสร็จแล้วเขาก็ไปนะแต่เขาจะคอยนินทาเราอยู่สม่ำเสมอเราไม่ต้องไปสนใจไอ้คนที่มันนินทาว่าร้ายเราเลยนะคะมันก็ได้แต่พูดต่อลับหลังเราเท่านั้นไม่กล้าพูดต่อหน้าเมื่อคุณได้ยินแล้วคุณเอาสิ่งที่มันคิดว่าเราควรจะปรับปรุงแก้ไขนะคะคุณเอาไปพัฒนาแก้ไขปรับปรุงตัวแล้วคุณจะชนะคำนินทากล่าวร้ายทั้งหลายได้เลยค่ะ